สวัสดียามบ่ายจ้า คลิปนี้กีพามาเช็คพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกับเช็คเรดาร์ตรวจฝนภาคบ่ายจ้าว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับมื้อนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงบ่าย จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมภาคอีสานสิมีเมฆบางส่วน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากสิเป็นจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสจ้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส เฮามาเบิ่งเรดาร์ตรวจฝนนะจ้า ตรวจพบเฉพาะอีสานตอนล่างเนาะ อีสานตอนบนตรวจบ่พ้อ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สปป.ลาว และก็ประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อ หากมีการอัปเดตเรดาร์มาอีกเทื่อนึงกี่สิฟ้ามารายงานให้ทราบ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย